แล้วพ่อยุทธว่าพ่อยุทธวางในเกาะ
อ่อนซ้อน โอ้ยอ่อนซ้อนหาคนในโลกนี่บ่คือนางดอก
ในจกจกโลกฟ้า
ในจกโลกฟ้านี่แหละอ่าบ่มี ตายอีกสิบชาติก็บ่คือนาง
บ่
คักแน่พี่น้องเอ้ย
ตายอีกสิบชาติก็บ่คืออุ๋งอิ๋ง
ว่าบ่คือนางดอกหมดแล้วมันยืนรับแขกด้วยตั้งแต่ฝนตกเป็นลงเม็ดผู้ใดมาก่อนได้ยืนหน้ามาซาได้ยืนหลังนะ
เอาเงินนำก็บ่ทัน
เอาเงินนำกับบ่ทัน
เออสะอ่อนเนี่ยพากันพากันนั่นเว้าอยู่กับซองเฒ่านี่พี่น้องสะอ่อนลูกสาว
อ่อนซ้อน
เกิดอีกก็ยังบ่พออยู่
สิบชาติ บ่พอ
ตายไปเกิดใหม่ก็ยังบ่พออีกอยู่
ใช่ไหม บ่พอบ่พอ
โอ
วาสนาคน้เฮามันต่างกัน
มาได้คลิปลูกสาวนี่ จิตใจฟูเว้ย
ใช่ไหม
อือหือ
เหมือนกับได้
แต่เชื่อผมไหมแต่ใครไม่เชื่อแต่ผมเชื่อไอ้เบื้องบนเนี่ยพอผมเกิด
อ่า
เกิดวันอังคารวันจันทคาต
อืม
ผมจับมืออุ๋งอิงไงอุ๋งอิงอยู่ข้างล่างอย่างนี้อยู่ข้างบนคนละคนนะจ๊ะ
อ๋อ
คนสองล่างนะจ๊ะถ้าใครมองไม่ลึกเลยมันกำลังใจหน่องละอีลาไอ้ที่เราไม่เคยจิตฟุ้งฟ่างเงียบ
อ่า แต่ก่อนเคยดูหมอลำไหม
พูดต่อหน้าไฟหน้าตะวันไม่เคยดู นี่ติดลูกสาว
ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี น้องอุ๋งอิงอีหลาน้อยนะครับ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องผู้ชายเข้าครัวพากินพาเที่ยวนะครับ JO วัน Official นะครับ หายใจเข้าหายใจออกก็มีแต่สาวน้อยเพชรบ้านแพงคือเก่าคือเก่านะครับ พี่น้องนะครับสำหรับมื้อนี้นะครับแอดมินจะมาเว้าเรื่องนะครับน้องอุ๋งอิงนะครับพ่อยุทธแม่ติ่งได้ออกมาเว้าเลยครับนะครับ เกิดมาอีกจักปีจักชาตินะครับก็บ่เคยพบเคยพ้อหาผู้ใดคือน้องอุ๋งอิงบ่ได้นะครับ เดี๋ยวก่อนสิไปขยายความนะครับ ก่อนสิไปขยายเรื่องนี้นะครับ ฝากพี่น้องไปกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ ผู้ชายเข้าครัวพากินพาเที่ยวนะครับสำหรับพ่อยุทธแม่ติ่งนะครับ ได้ออกมาเว้านะครับสำหรับเรื่องนี้นะครับ เกิดมานะครับบ่เคยพ้อนะครับ อายุห้าสิบหกสิบขึ้นแล้วครับบ่เคยพบเคยพ้อนะครับ เป็นศิลปินก็เป็นมาแล้วนะครับ เป็นนักร้องศิลปินเป็นหมอลำก็เป็นมาแล้วนะครับ ผ่านมาเบิดนะครับบ่เคยเห็นไผคือน้องอุ๋งอิงนะครับพี่ละพี่น้องนะครับสำหรับพ่อยุทธนะครับเพิ่นมาเปิดเผยว่าเกิดมาบ่เคยพบเคยพ้อนะครับบ่เคยเจอนะครับ ผู้ใดคือน้องนะครับสำหรับมื้อวานนะครับไปเล่นคอนเสิร์ตอยู่อ่าพุทธมณฑลสายห้าตลาดเสรีนะครับมื้อวานนี้นะครับ แต่มื้อวานนี้ไปนะครับ ช่วงค่ำๆมานะครับ ฝนตกก็ยกเลิกงานนะครับบ่ได้เล่นนะครับ พ่อยุทธเพิ่นว่านะครับบ่มีผู้ใดนักร้องผู้ใดนะครับที่เหมือนอีหล่านะครับ อีหล่ามาถึงงานนะครับ มายืนอยู่ซื่อๆนะครับก็มีพ่อฮักแม่ฮักนะครับเข้าแถวนะครับ เอาเงินมามอบเอาอาหารการกินมาให้นะครับพี่น้องนะครับ แต่ละคนก็ มาเข้าแถวนะครับยืนรออีหล่านะครับ ซึ่งพี่น้องเคยเจอนักร้องศิลปินผู้ใดบ่ครับ อ่าผู้อื่นอาจสิมีอยู่นะครับมายืนต้อนรับนะครับมายืนรอนะครับ ถ่าถ่ายรูปถ่ายหยังนะครับแต่ บ่มีที่ว่าเอาเงินมายื่นให้นะครับเข้าแถวนะครับ ผู้ใดบ่ได้เอาเงินให้ก็เครียดก็มีนะโกรธก็มีนะครับ บ่ได้เอาเงินให้อีหล่านะครับ เป็นปรากฏการณ์ที่ หาบ่พ้อนะครับหาบ่พ้อใน ในทุกมื้อนี้นะครับ พ่อยุทธเพิ่นว่าหาบ่พ้อหาบ่เจอนะครับประมาณนี้นะครับ สำหรับนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะครับ ต่างคนนะครับพออ่าพอฮักแม่ฮักนะครับ ต่างคนก็มาล่ออีหล่านะครับ ตั้งแต่มือลงรถเลยนะครับ ให้มาไล่ให้เงินตลอดให้อีหล่าตลอดนะครับ อ่าย่างเก็บเอานะครับพี่น้องนะครับ ก่อนสิขึ้นเวที ไปเช็คซาวด์นะครับ หน้าเวทีก็นั่งเก็บเห็ดนะครับพี่น้องก็ ไปให้กำลังใจนะครับ ย่างไปใส่มาใส่ก็ มีแต่พี่น้องนะครับยืนรอยืนห่มยืนหอมนะครับพี่น้อง เอาเงินเอาทองไปให้นะครับ อ่า แอดมินก็บ่เคยบ่เคยเจอคือกันนะครับ อีหล่าเป็นเด็กน้อย พิเศษนะครับมีบุญหลายนะครับบ่คือผู้อื่นนะครับ เมื่อวานนี้มีกรณีหนึ่งนะครับมีคุณพ่อนะเป็นพ่อฮักนะครับ อยู่แถว อ่าเพชรเกษมนะครับเพิ่นอยู่เพชรเกษมนะครับพ่อฮักคนนี้นะครับมา พอดีมา มาเจอบามาเจอยายไล่นะครับ ยายไล่เลยสัมภาษณ์เพิ่นว่านะครับ เพิ่นภรรยาเสียนะครับเป็นโรค อ่าเพิ่นกลายเป็นโรคคนเป็นโรคซึมเศร้านะครับ อ่าอยู่ในห้องนะครับมื้อนึงนะครับ นอนเล่นอยู่นะครับ อ่าโทรศัพท์ดังติ้งขึ้นมานะครับ เป็นคลิปวิดีโอของ อ่าอีหลาน้อยนะครับมือที่มา ที่มาหลังฮ้านนะครับแล้วขึ้นมาออดิชั่นหน้าเวทีนะครับมื้อนั่นละนะครับ ตั้งแต่มื้อนั้นนะครับคุณพ่อ ท่านนั้นนะครับได้ติดตามน้องอุ๋งอิ๋งมาตลอดนะครับ ทั้งที่นะครับบ่เคยนะครับบ่เคยฟังหมอลำ บ่เคยเบิ่งศิลปินนักร้องคนใดนะครับบ่เคยฟังหมอลำคนใดนะครับ จากคนที่ กำลังสิกลายเป็นคนเป็นโรคซึมเศร้านะครับ เพิ่นก็ติดตามคลิปอีหลามาตลอดนะครับ อ่าบ่หลับบ่นอนเบิ่งนะครับ อ่าจนเพิ่นนะครับปรับตัวได้นะครับ อ่ามีชีวิตที่ดีขึ้นนะครับ บ่เป็นโรคซึมเศร้านะครับ บ่เครียดนะครับบ่เหงานะครับ จนถึงทุกมื้อนี้นะครับ อ่าคุณพ่อคนนั้นเพิ่นก็มาที่ อ่า ข้างเวทีนะครับสิเอามาลัยมาให้อีหล่าว่าซั่นเพิ่นว่านะครับ ได้เจออีหล่าสองเทื่อว่าซั่นเพิ่นว่าได้จับมือนะครับจับมืออีหล่านำนะครับ เพิ่นว่าเด็กน้อยคนนี้บ่ธรรมดานะครับเป็น อ่าเด็กพิเศษอีหลีนะครับ ไผบ่เชื่ออย่าลบหลู่เพิ่นว่านะครับคุณพ่อคนนี้ว่านะครับ เพิ่นว่า อยู่หน้าเวทีนะครับอยู่ข้างล่าง อ่าเป็นเด็กน้อยปกตินะครับเวลาขึ้น ขึ้นเวทีนะครับอาจสิกลายเป็นอีกคนหนึ่งว่าซั่นเพิ่นว่านะครับ อันนี้ก็มี มีเคสแบบนี้นะครับหลายต่อหลายเคสนะครับ สำหรับอ่า คนที่ติดตามน้องนะครับ อ่า บางคนก็หายจากโรคจากภัยนะครับบางคนก็หายจากโรคซึมเศร้านะครับ บางคนก็หายป่วยจากโรคอื่นนะครับ บางคนที่อธิษฐานนะครับ สำหรับ พี่น้องที่มีที่มีทางอยากขายที่ขายทางนะครับ อธิษฐานให้อีหลานะครับ ท่องคาถาอีหลานะครับ ก็ประสบความสำเร็จนะครับ อ่าเป็นอย่างที่แบบ มันเหนือธรรมชาติเหนือแบบ บ่คิดว่าน้องเพิ่นสิมีอ่า อ่าเป็นเด็กนะครับเป็นเด็กพิเศษนะครับเป็นเด็กที่ มีอหย่างในโตน้องนะครับ อ่าหลายตัวหลายเคสนะครับที่แอดมินยกตัวอย่างขึ้นมามื้อนี้นะครับเป็นส่วนหนึ่งเท่านั้นนะครับ อ่า จนเป็นที่มานะว่าพ่อยุทธแม่ติ่งเพิ่นมาคุยกันนะครับเพิ่นว่า เกิดมาจนอายุนะครับ หกสิบ หกสิบ ห้าสิบ หกสิบขึ้นแล้วนะครับบ่เคยเจอ เด็กน้อยเป็นเด็กน้อยแนวนี้นะครับ อ่า เพิ่นว่าตายแล้วเกิดใหม่ก็บ่เห็นแนวนี้นะครับเพิ่นว่านะครับ เป็นนักร้องที่ว่า มีมาลัยทุกมื้อนะครับมีเงินมี มาลัยทุกมื้อนะครับ อ่า พ่อยุทธเพิ่นว่าอย่างน้อยมื้อหนึ่งน่ะก็ห้าหลักเลยว่าซั่นเพิ่นว่า มาลัยสำหรับน้องนะครับห้าหลักนะครับพี่น้อง อ่า สำหรับไปอยู่ไสมาไสนะครับเดินไปหน้าเวทีหลังเวทีพี่น้องก็สิเห็นนะครับ อ่า มีมาลงมาลัยตลอดมีคนยืนเงินยืนเงินยืนหยังให้ตลอดนะครับ สำหรับอีหลาน้อยนะครับ ก็เป็นอย่างที่ แปลกนะครับสำหรับพ่อยุทธเพิ่นก็ออกมาเว้าสำหรับมื้อนี้นะครับ เพิ่นว่าบ่มีไผเหมือนอีหลานะครับ อีหลานี่เป็นเด็กอีหลีเป็นเด็กพิเศษอีหลีเป็นเด็กมี อ่าอิหยังที่มองบ่เห็นนะครับสำหรับตัวอีหลานะครับ เป็นนักร้องที่ เอฟ ซี แฟนคลับ หุ่มหอมอีหลีนะครับ อยากมาสัมผัส บางคนมานะครับบ่ได้บ่ได้มาเบิ่งคอนเสิร์ตนะครับมาหาอีหลามาจับมือ เอามาลัยมาให้อีหลานะครับกะกลับ กับบ่อึดครับมีนะครับ สำหรับน้องอุ๋งอิ๋งนะครับอีหลาน้อยนะครับ อ่าสำหรับมื้อนี้นะครับขอบคุณที่ติดตามนะครับ ขอบคุณ อ่าที่กดไลค์กดแชร์นะครับ มื้อนี้ขอให้พี่น้องนะมีโชคมีลาภนะครับถูกหวยรวยเบอร์สุขคนเด้อนะครับขอบคุณหลายๆครับ